สวัสดีครับ ผม winjaidee DIY พูดถึงรางน้ำฝนนะครับ ก็มีรางสังกะสีนะครับ รางสแตนเลสที่คุ้นเคยกันดีนะครับ และนี่ เป็นรางน้ำฝนแบบไวนิลนะครับ เป็นวัสดุนะครับที่ ทนแดดทนฝนนะครับ ก็การติดตั้งนะครับ จะติดอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์นะครับนี่ได้เตรียมอุปกรณ์กันไว้แล้วนะครับ มาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ มันก็ต้องมีรางแบบนี้นะครับรางหนึ่งชิ้นมันยาวสามเมตรนะครับ แล้วก็ท่อน้ำฝนนะครับผม รางนะครับ มันจะต้องมีการต่อ มันจะมีนี่ตัวต่อรางนี่ แบบนี้นะครับนี่ตัวต่อตัวต่อราง ครับอ่ามันจะสวมมันจะอ่ามันจะพอดีนะครับ ก็ออกมามาพอดีนะครับสวมพอสวมต่อเรียบร้อยนะครับ มันก็ต้องมีการ นี่ยิงซิลิโคนนะครับ อันนี้ก็จะเรียกซิลิโคนนะครับ ยิงเพื่อ ให้มันไม่รั่วนะครับข้อต่อตรงนี้มันไม่รั่วนะครับผม อุปกรณ์ต่อมานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าฝาปิดรางนะครับอ่า หนึ่งชิ้นนะครับนี่ มันจะมีแบบนี้มาเลย เวลาเขาขายเขาขายหนึ่งชิ้นนะครับ ผมเขาจะประกบแบบนี้มานะครับ วิธีใช้ก็ มันจะเหมือนต่อตรงนะครับเนี่ยนะ ออกแบบมาพอดีนะครับนี่ก็ ก็ใช้ซิลิโคนนะครับ ก็ ยานะครับผมให้สนิทเรียบร้อยนะครับนี่กันน้ำรั่วกัน นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่าต่อตรงน้ำลงรูตรงนี้นะครับนี่ลงลงรูนะครับ มันจะมี ข้อต่ออันนี้จะเป็นสามสิบองศานะครับ มันก็เพื่อ เอียงเข้าผนังบ้านนะครับนี่เพื่อนำน้ำลงนะครับนี่นะครับ มันจะเอียงนี่แบบนี้นะครับนี่นี่ ครับอ่ามันจะต่อท่อแบบนี้นะครับ ก็น้ำลง ผนังอ่าริมผนังนะครับนี่ก็เพื่อ ก็ลงท่อระบายน้ำกันต่อไปนะครับผมอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเรียกว่าตะขอแขวนรางนะครับ ชื่อตรงตัวกันเลยนะครับแล้วก็นำ ด้านนี้นะครับอ่าไป ยึดติดที่เชิงชายนะครับ ผมให้ได้ระดับเอียงนะครับเนี่ยน้ำจะได้ ไหล ลงรูได้สะดวกนะครับ แล้วก็น้ำจะไม่ขังอยู่ในรางนะครับ วิธีติดตั้งก็เนี่ยพอติดตั้งที่เชิงชายเรียบร้อยนะครับ ก็นำรางขึ้นไปอันนี้นะจะเกี่ยวด้านบนนะครับอ่าปกติก็ รางทั่วๆไปนะครับ รุ่นเก่าๆนะครับ ก็จะอ่านี่แบบนี้นะด้านล่างนะแต่รุ่นนี้นะครับติดตั้งตะขอให้เรียบร้อยนะครับ ก็นำรางนะครับเนี่ยมันจะมี อ่ะเกี่ยวเข้าไปแบบนี้นะครับ เกี่ยวเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ดันรางขึ้นมานะครับ ดันดันนี่ดันรางขึ้นมานะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวนำ นี่ตะขอไปติดตั้งนะครับผม ที่เชิงชายนะครับนี่ ก็ติดตั้งกันใช้งานจริงนะครับ การติดตั้งรางน้ำฝนไวนิลก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นท่อทางลงน้ำฝนนะครับลงแนบกับผนังบ้านลงไปด้านล่างนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอทำผนังให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ